แต่ที่นี่ไม่ต้องรอโควิดจบก็สามารถไปได้
อืม
ไม่ได้บินได้กินได้ช็อปได้ไปเที่ยวก็ยังดีที่ Korean Town สุขุมวิท
ค่ะ
สิบสอง นะคะวันนี้ก็จะพาทั้งสองท่านและคุณผู้ชมไปเที่ยวไปช็อปกันค่ะแม้ว่าช่วงนี้เรายังไม่สามารถบินไปเที่ยวที่ไหนได้ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ กิฟพาคุณผู้ชมมาที่ Korean Town สุขุมวิท สิบสอง เราจะมาเดินเล่นแล้วก็ช้อปปิ้งคลายเครียดกันค่ะมาคุยกับคุณแอ้ผู้จัดการร้านกันนะคะ คุณแอ้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณแอ้คะร้านนี้เปิดมานานหรือยังคะ
ก็ ยี่สิบ กว่าปี สาม เกือบ สามสิบ ปีได้แล้วค่ะ
โอ้เกือบสามสิบปีแล้วอยู่คู่
ใช่
Korean Town เลย กิฟมาเมื่อไหร่ก็จะเจอร้านนี้แล้วก็ของเยอะแน่นเหมือนเดิม
ค่ะ
ส่วนใหญ่ลูกค้าเป็นเกาหลีหรือว่าเป็นคนไทยมากกว่ากัน
ช่วงแรก ๆ จะเป็นเกาหลีเยอะค่ะ แล้วก็ตอนหลังมาเนี่ย โค ตั้งแต่โควิดมาจะคนไทยเยอะมากเพราะว่าแบบ
อื
มาทานร้านอาหาร
ม
แล้วก็จะมาแวะเข้ามาซื้อของ อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ อย่างหมวดของสดนี่อะไรขายดีคะคุณแอ
นั่นเป็นตัวนี้เลยค่ะ ที่เมื่อกี้ที่เราบอกกันไปว่า มันเป็นหมูสามชั้นที่แบบเราคัดพิเศษ
โอ
คัดพิเศษ
้
ก็คือลอกหนัง แล้วก็ ล คัดชั้นมาให้ ให้ลูกค้าเรียบร้อยเลย
ค่ะ
ลูกค้าไม่ต้องแบบ คือลูกค้าทุกคนจะราคาสูงกว่าท้องตลาดนิดหนึ่ง แต่มันก็จะแบบสำหรับลูกค้าพิเศษเลย มันก็จะคัดมาอย่างดีใช่
อืมก็คือเราจะไปหมักเกลือก็ได้หรือว่าจะย่างแล้วจิ้มซอสเกาหลี
ใช่ก็จะมีซอสหมักเมื่อกี้ที่แนะนำไปค่ะ แล้วก็จะมีเป็นตัวนี้
ค่ะ
ก็มาหมักกับตัวนี้ได้เลย หรือว่าถ้าไม่หมักก็ย่างไปได้เลยอะค่ะ
ซื้อไปทำกินที่บ้านปิ้งย่างเกาหลีที่บ้าน
<chuckles> แพ็กหนึ่งจะแพ็กหนึ่งจะ ห้าร้อย กรัมอะค่ะ ร้อยห้าสิบ บาทอะไรประมาณนี้
อื ม
ใช่ แล้วก็มีประเภทอาหารสำเร็จรูป ก็จะเป็นคอน
ค่ะ
corn dog เนี่ยค่ะ ตอนนี้ขายดี ก็จะมีทั้งไส้ชีส แล้วก็เป็นฮอตดอก อย่างเงี้ยค่ะ
โอ้นี่ตามซีรีส์สตาร์ทอัพใน
อืม ใช่ใช่สตาร์ตอัปเลยค่ะ
Netflix เลยคุณผู้ชม
สตาร์ตอัป เลย
อืมมีสองแบบนะคะเดี๋ยวขอดูอันนี้คือไม่ต้องมาทำเองเขาทำไว้เสร็จแล้วเราแค่เอาไปลงทอดแล้วอย่างพวกกิมจิที่เห็นอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะใช่ ขายดีทุกอย่างเลย <chuckles>
ของเด็ดจริง
กิมจิขายดีทุกอย่างเลยค่ะ
กิฟเนี่ยเป็นแฟนพันธุ์แท้กิมจิร้านนี้เลยนะคะรสชาติเด็ดมากเพราะว่าเขาทำคือคนเกาหลีเนี่ยเป็นคนทำเอง
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วช่วงนี้มีมีอะไรคะ
ค่ะแล้ว มีตัวใหม่ ก็คือเป็นปูดองเปล่าคะ เป็นปู เป็นปูดองซีอิ๊ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มียำโคจูจังก็จะขายดี
อืม
อันนี้เราจะทำวันต่อวัน
อื
ใช่ มาดามคนเกาหลีก็เป็นคนทำเอง ใช่ค่ะ
ค่ะ กำลังฮิตเลยสำหรับปูดองซีอิ๊วเกาหลีค่ะ
ใช่ <chuckles> อันนี้ก็คือปูดองเมื่อกี้ที่เรา
เนี่ยไม่เคยมาทันเลยคุณผู้ชม
พูดถึง ปูดองซีอิ๊วใช่
วันนี้เป็นวันแรกที่มาทัน
<chuckles>
ได้เจอปูดองทุกครั้งมานี่คือหมดตลอดนะคะ ปูดองซีอิ๊วเกาหลี นี่ กิมจิผักกาด
เป็นกิมจิผักกาดขาว original ก็จะเป็นผักกาดขาวค่ะ ไซซ์ หนึ่ง กิโล มีครึ่งกิโล
ค่ะ
มี สามร้อย กรัมค่ะ แล้วก็มีกวางตุ้ง ไชเท้า แตงกวา ต้นหอม อันนี้เราจะทำแบบสด
อืม
ๆ ใหม่ ๆ เลย
พลาดไม่ได้เลยของที่นี่เขาเนี่ยไม่เปรี้ยวจนเกินไปรสชาติกลมกล่อมแล้วก็ใครที่ชอบกินมาม่าเกาหลีนะคุณผู้ชมเอากิมจิใส่ลงไปนี่
อืม
สุดๆแล้วหมวดพวกขนมล่ะคะเพราะว่าที่นี่ก็ขนมเยอะไม่แพ้กัน
จริง ๆ ดีทุกอย่างเลยค่ะ เพราะว่าลูกค้าก็อยากจะลองว่า เออ อันนี้เป็นยังไง อะไร ยิ่งคนไทยก็อยากจะลองชิมว่ามันเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย พวกอัลมอนด์อะไร สาหร่าย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มาม่าก็จะดีทุกตัวเลย
โอ้มาม่านี่คือยอดฮิตช่วงนี้ตัวไหนที่ขายดีที่สุดเพราะว่ายิ่งคนอยู่บ้านกันด้วย
เออใช่ คนอยู่บ้านก็จะตามซีรีส์เลยค่ะ ซีรีส์ตัวไหนออกมาใหม่ คนก็จะมาตามหาอะไรนั้น ๆ ด้านนี้ก็จะเป็นพวกวัตถุดิบอะค่ะ ก็คือจะแบบมีซอสหมักหมู ซอสหมักเนื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ
แล้วก็มีน้ำปลาสำหรับทำกิมจิ
ืม
แล้วก็น้ำมันงาก็จะทำพวกจับแช จับแชก็จะใช้ซอสตัวนี้เป็นหลักอะค่ะ แล้วก็น้ำมันงา
อ๋อ
น้ำมันงาก็แตกต่างจากของไทย เพราะว่ากลิ่นเขาจะหอมหอมมาก
หอมกว่าอืม
อะไรอย่างเงี้ย คลุ้งเลย แล้วก็ อย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนช่วงนี้คนอยู่บ้านเยอะขึ้นเนาะก็ดูซี่รีส์แล้วนึกอยากทำก็ซื้อวัตถุดิบไปทำ
ใช ใช่ แล้วก็จะ พวกนี้ก็ขายดีเหมือน กัน ก็ อุปกรณ์ถ้วยชาม อะไรอย่างเงี้ยค่ะทำซุป
ซื้อไปไว้ที่บ้านได้เลยทำพวกใส่ซุปหรือว่าใส่พวกเอ่อบิบิมบับอืม
ใช่ ใช่ บิบิมบับใช่ค่ะ ก็จะเป็นตัว ถ้าบิบิมบับก็จะไซซ์ใหญ่หน่อย ถ้าซุปกิมจิก็จะเล็กลงมาหน่อย
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แล้วแต่ ล
อืมมีให้เลือกหลาย
แนะนำลูกค้า พนักงานเราก็แนะนำลูกค้าได้ทุกคน
ช่วงนี้คนอยู่บ้านกันเยอะก็น่าจะมีการซื้อกลับไปทำที่บ้านเยอะไหมคะคุณอา
ใช่ ก็มา มาที่ร้านมาซื้อเองด้วยค่ะ แล้วก็จะมีโทรมาที่ร้าน ก็จะสั่ง Grab Bike ไลน์ แมน อะไรอย่างเงี้ย มาซื้อน่ะค่ะ แล้วก็เราก็จะมีบริการดิลิเวอรีนอกแบบใน area ถ้านอก area เราก็จะเรียก Grab Bike ให้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะถ้าเปรียบเทียบยอดขายเหมือนก่อนที่จะเกิดโควิดกับปัจจุบันเนี้ยยอดขายเพิ่มมากขึ้นไหมคะ
ก็โทรมาที่ร้านได้ ถามว่าเพิ่มมากขึ้นไหม ก็ถ้าลูกค้าปลีกอะค่ะ มันจะ เขาจะเพิ่มมากขึ้นเนาะเนื่องจากอาจจะมีซีรีส์
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเยอะ อยู่บ้านกันเยอะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อยากทานก็เลยโทรมาสั่งเยอะ
ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าร้านอาหารก็จะ drop ๆ ลงบ้าง
แสดงว่าถ้าสำหรับ Supermarket เกาหลีที่นี่เนี่ยผลกระทบจากโควิดคือไม่มากเท่าไรเพราะว่ามียอดขายที่เพิ่มขึ้นด้วย
ไม่ ไม่มากเท่าไรค่ะ
อืมแต่ว่าตัวร้านอาหาร
ค่ะ ใช่ เขาก็จะมีผลกระ กระทบเยอะ อันนั้นกระทบเยอะค่ะ พวกร้านอาหารจะกระทบเยอะเหมือนกัน ใช่ค่ะ
할머니 안녕하세 요
안 녕하세요.
สวัสดีเป็นภาษาเกาหลีนะคะ
สวัสดีค่ะ เอ่อ Korean 안녕하세 요
안녕 하세요 ลูกค้าเยอะมากเลย
예, 예. 어, ไทย ไทยคน Korean food very like.
อืม
บีปีโคโรนาเกาหลีคนเยอะๆไม่มี
คุณยายบอกว่าช่วงนี้คนเกาหลีน้อยลงอาจจะเป็นเพราะว่าเราปิดประเทศใช่ไหมคะเกี่ยวกับเรื่องโควิดแต่ว่าคนไทยเนี่ยมีจำนวนมากขึ้นจะเห็นได้ว่าลูกค้าคนไทยเยอะเลยแล้วก็มาซื้อของโดยเฉพาะกิมจินี่ขายดีมากๆ
Yeah. ไทยคนนี้ many come. They are like
อื ม
very good.
เขาบอกว่ากิมจิที่เนี่ยเด็ดที่สุดเลยคุณยายทำเอง
Yeah, yeah, 할머니 time.
อื
I time every day.
ม คุณผู้ชมคุณยายเนี่ยเป็นคนหมักกิมจิแล้วก็ของสดพวกนี้เองนะคะแล้วคุณยายบอกว่าคือหมักเนี่ยเมื่อก่อนร้อยกิโลแต่เดี๋ยวนี้ห้าร้อยกิโลนะยังแทบไม่พอ
They uh,
เพราะว่ามีบริษัทอื่นๆรวมไปถึงร้านอาหารเนี่ยมาสั่งด้วย
many, many. Uh.
แม้ว่าเราจะไม่ได้บิน แต่เราก็ได้กินและได้ช็อปนะคะคุณผู้ชม ช่วงเวลาแบบนี้ที่เราจะต้องอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ คุณผู้ชมก็สามารถออกมาซื้อของหรือว่าสั่งให้เขา Delivery ไปที่บ้าน แล้วก็มีความสุขกับการกินแล้วก็การอยู่บ้านได้ค่ะ